มาสีแดงมา
โอ้โฮ เขาอุตส่าห์เข้าไปบู๊พี่นูป ซัดเลย อ๋ออยู่ข้าง
โอ้ย พี่นูปแย่แล้ว
กำลังไปช่วยพี่นูป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกในช่องดูนูป Channel นะครับก่อนจะไปชมคลิปกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นูปกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับพี่ส้มจุกวันนี้เรามาเล่นเกม First Person Shooting กัน นี่ภาพสวยมาก
ครับโอ้โฮอุตส่าห์ซุ่มอยู่
ภาพสวยมากนะครับ อ้าว
สวยสวยสวย
แล้วคนนี้เขาเป็นอะไร
นุ๊กไป
เขาแหละ
เราไปลุยกันดีกว่าพี่นุ๊ก
โอเค เราจะเห็นได้
อยู่ไหน
ข้างบนมันมีเรดาร์นะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็จะเห็นว่า
เน่าไปแล้วหนึ่งคน
นี่สวยจริงๆนะครับทั้งเสียงทั้งภาพ โอ้ย พี่นูบแย่แล้วพี่นูบแย่แล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะ ไม่น่าเลย เลือดไม่ได้เจนนะเจ็บเจ็บจริงๆโอ้โหปืนนี่สวย อ่ะพอตายเสร็จก็เกิดใหม่นะครับกดปุ่มแท็บก็จะดูได้ว่าเราได้กี่คิวเราโดนฆ่าไปกี่คิว นะครับแล้วก็ใครอยู่ใน
โอ้ยโดน
อ๋อพี่ส้มจุกอยู่ทีมเดียวกับพี่นูบนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ ไปเราไปดูกัน จะเห็น อ้าวตายซะแล้ว เฮ้ย
ซองลูกซอง
สีแดงมาสีแดงมา
โอ้โฮเขาอุตส่าห์เข้าไปบู๊พี่นุ๊ก ซัดเลย อ๋ออยู่ข้าง
โอ้ย พี่นูบแย่แล้ว
กำลังไปช่วยพี่นุ๊ก
เนี่ย
เอ๊ะมันกดอะไรสไลด์ก็ไม่รู้
โอ้ยังไม่เคยตก spacebar ปะ
เฮ้ย
คือโดนฆ่านะครับตอนนี้ โอ้โหโดนเต็มหัวเลยพี่นูบ เนี่ยก็มีแค่นี้ครับ
สามตัวเลย
ปุ่มอื่นมันยังทำอะไรไม่ได้นะ spacebar เป็นกระโดดนะครับ
สาม
แล้วก็ปุ่ม control เป็นวิ่งนะกด shift ค้างอ่ะมันจะวิ่ง อ่ะเห็นเรดาร์ใช่ไหมแดงๆ
อยู่ข้างบนเหรอ
พี่นูต้อง เติมกระสุนก่อนเมื่อกี้กระสุนจะหมด เห็นแวบๆนะ โอ้โหดู คือ เราซุ่มไม่ได้นะเกมเนี้ยเพราะว่าเขาเห็นเรดาร์นะครับ มันจะเห็นเลยว่าสีอะไรอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยปืนทำไมเขาแรงจังเลยเขาใช้ปืนกลอ่ะ
ปืนเขาแรง
นี่ได้อาก้าได้มือเนี่ยไม่ได้ละ
โอ้ได้ลูกซอง
ลูกซองยิงง่ายเลยครับพี่นุ๊บ ต้องจัดแล้วข้างหน้ามีตัวตามผมเจ้ามา
อ๋อ โอ้เป้าใหญ่มากลูกซอง สีแดงสีแดง โอ้ย แต่มันช้า
ไปใครแล้ว
ลูกซองช้ามาก อ๋อพี่นุโดนจากข้างหลัง
อ๋อมันมาต่อยข้างหลังอ่ะหยาบจริงงานหยาบเลย
มันแรนดอมนะว่า เราจะได้อะไรนะปืนอ่ะ อันนี้พี่นุก็เปลี่ยนปืนมา โอ้ยโอ้ย แล้วปืนสั้นมาใช้เฉยเลยนะเป็นปืนกลดีกว่า โอ้ย โดนใครฆ่าปาดคอ เห็นแวบๆโอ้โหเดินมาต่อยข้างหลังเลยนะฮะ
ใช่ใช่โดนหลายรอบแล้ว
คือต่อยดีกว่าใช่ไหม <laughs>
โอ้สองตัวเลย
วันนี้เราได้ปืนลูกซอง
ไม่มีปาดคอเขาเอาบ้างไหมไม่มีปาดคอบ้างไหม
<laughs>
เอามา พวกเกมมันมั่วดีเหลือเกินอ่ะ
นี่เราได้ลูกซองแล้ว
มา เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยวิ่งปาดคออีกแล้ว
โอ้โห กำลังจะยิงนะครับกำลังจะยิง
<chuckles>
ก็โอ้โห
รัดคิว
ชนะไปได้ 89-87 ถึงแม้พี่ส้มจุกกับพี่นูบจะยิงได้ไม่เยอะนะแต่ทีมมีคนเยอะเนาะ
อ๋อไม่ใช่รัดคิวโถ่เอ้ยทำไมไม่รู้ว่ารัดคิว
โอ้โหดูดิ เจอกันจ่าๆต่อหน้าต่อตานะครับแต่ก็ชนะเฉยเลยเพราะว่าที่หนึ่งกับที่สองของทีมเรานี่เก่งมากเลย
ไอ้2001ไอ้2004 <laughs>
ไอ้เขามีโหวตกันแล้วไปแผนที่แกรนด์แคนยอนกันแน่เลย
เฮ้ยเอาละเล่น Domination ก็ดีครับ
ครับ
Domination ต้องเป็นลักษณะคือการ Capture
เนี่ยจะบอกว่าภาพมันสวยมาก
เนี่ยเราต้องไป Capture A B C ให้ได้
เดี๋ยวนะตอนนี้อยู่ทีมเดียวกันไหมเนี่ย พี่ส้มจุกอยู่คนละทีมกับพี่นูปอีกแล้ว
พี่จุกอยู่ทีมอะไรอ่ะ
ทีมสีแดง
ไม่ใช่ ผมทีมสีฟ้าเหรอไม่มีคนเลยนะเนี่ย สองคนเนี่ยนะ พูดเป็นเล่น
หืม เยอะอยู่เยอะอยู่ ฝั่งละ 7-8 คนนะ
Capture A แล้วอ่ะ
เนี่ยจะบอกว่ามันสวยมากนะครับ เป็นเกมที่แผนที่ฉากสวยจริงๆ
ไม่มา Capture B ล่ะครับพี่น้อง ย้ายข้างได้ไหมเหมือนเคาน์เตอร์อะกดแท็บแล้วย้ายข้างได้ไหม
เพื่อเขาสับ ฮะ
กดแท็บแล้วย้ายข้างได้ไหม ไม่ได้
นี่ เฮ้ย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 
โอ้จะแพ้แล้วเนี่ย Capture บอกจะแพ้เลยหรือเปล่า เออดี
กำลังแบบ reload เจอทางด้านนี้พอดีเลย มันมีฐานหลายๆฐานนะมี C A B C D นะ แต่ว่าบอกเลยว่า เกมนี้มันมีเรดาร์ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดว่าจะซุ่มเลยนะครับยังไงก็หากันเจอ มาละเห็นแวบๆ โอ้โห3ตัว ตายดีกว่านะฮะ โอ้โหโอ้โหดู เขามากันเป็นทีม ทีมเราอยู่ไหน
ตัวพี่นูบแน่เลยเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่มีใครตามมาใช่ครับ ไม่มีใครตามมาเลย
โอ้โหดู ไม่น่าตัวเมื่อกี้ยิงง่ายพี่ต้องจบนี่เองนะฮะ
ใช่เพราะว่าเปลี่ยนปืนลืมไปว่าถือลูกซอง <laughs> ลืมทำไมกดคลิกขวาแล้วมันไม่มีดอทเลยวะ
<laughs>
<laughs> ลูกซองจ๋า
เนี่ยเราสามารถกดเลข2ได้นะครับ แล้วมันก็จะใช้ปืนแต่ว่าอันนี้มันเป็นปืนพกนะ ปืนพกไม่ค่อย work โอ้สีฟ้าวิ่งกันวุ่นเลย โอ้แล้วอย่างนี้ไงเริ่มจะ regen ใช่ไหมเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ๋อ regen เริ่ม แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ เหมือนเห็นแวบๆ หายใจไม่ทั่วท้องนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินวิ่งกันให้วัวมั่วไปหมดเลย สีแดงหายไปหมด ยัง ใจเย็นใจเย็น เราเห็นว่าแป๊บๆถึงน่ะ นี่ โอเค โอ้โหชนะครับ
ติดฟรี
โอ้โห ในสุดก็ยึดได้นะสีน้ำเงินเขาแท็กทีมดีนะให้โน้ก็วิ่งตามเขาไปด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้ทีเดียว อ่ะสำหรับเกมนี้เราก็มาทำคลิปกันสั้นๆแค่นี้ใคร ชอบเกมแนวยิงแบบนี้ก็ลองไป หาเล่นดูนะมันเป็นเกมที่ชื่อว่า Frontlines เป็นเกมที่สวยที่สุดละเท่าที่พี่นุ๊กเคยเล่นมานะครับ ใน Roblox นะครับสำหรับวันนี้พี่ส้มจุกและพี่นุ๊กก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ